ในระยะเวลาใกล้นี้เนี่ยนะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะได้เริ่มต้น แล้วก็การเลือกตั้งท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นได้เว้นว่างมาหลายปีมากนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาเนี่ยเป็นผู้รักษาการมานาน จึงเป็นความจำเป็นครับ เพราะในรัฐธรรมนูญเองก็บัญญัติว่าผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ดังนั้นการกำหนดให้มีการเลือกตั้งในเร็ววันนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้ระบบการปกครองท้องถิ่นกลับมามีความสมบูรณ์ในตัวเอง เพราะว่าเมื่อมีการเลือกตั้งประชาชนก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจเลือกนโยบายเลือกแนวทางที่เขาอยากเห็นให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนเสนอมา สามารถตรวจสอบการทำงานและที่สำคัญก็คือสามารถถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่นได้ด้วยกติกาของกฎหมายที่มีอยู่ ดังนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นจึงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นครับของการเริ่มต้นใหม่ของการพัฒนาการประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่นของประเทศไทยครับ